เป็นยังไง เป็นคนเอ้ยขึ้นมาด้วยอย่าบ้าตามมันเลย เออขึ้นมาลูก เออ
หม่อมฉันก็เริ่มจะปัญญาอ่อนแล้ว
อีหนู
เพคะ
ชื่ออะไรเหรอลูก
สุรัตน์บดีเพคะ
ชอบกันมานานหรือยังล่ะ
เออ
หืม
ก็
ไม่ต้องอายลูกๆพ่อรู้ว่าอายุยังน้อยพ่อเคยมาก่อน นานหรือยังลูก
ตั้งแต่
ไม่ต้องอายนะหน้าแดงเป็นลูกตำลึงเชียว
เด็ดพ่อ สงสัยตั้งแต่เด็ดพ่อเพิ่งตั้งไข่ รักกันมานานแล้วสมัยที่อยู่สำนักเรียนเพคะ
อ้าวก็ดีแล้วไอ้หนู เขาบอกรักกันมานานแล้ว
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
อย่าปล่อยให้หลุดมือไปสวยอลองช่องอย่างนี้นะลูกนี่ทำมาลงที่มอบให้มั่นมั่นเลยมั่นเลย
อะไร เอ๊ะ เสด็จพ่อค่อยมั่นกันนิกาไปแล้ว แล้วมันจะเอาทำลงที่ไหนอีกเล่า
โอ้ โอ้โยโย แกหลงหลงเรื่มลืมจริงๆอีหนูอีหนูรอพ่อเดี๋ยวลูกเดี๋ยวพ่อมา
มีคู่แข่งแล้ววันนี้
ลูกกัน
อะไร
อีหนู
ต้องพูดเสด็จพ่อ
ทำไมลูก เนี่ย
ไม่เคารพ
เคารพเถอะลูก อีหนู
อะไรไหมคะ
พูดกับภาษาชาวบ้านนะ แหวนมั่นน่ะที่เห็นมาวัดมั่นไว้น่ะพ่อขอลูก
เสด็จพ่อ
ฮะ
หม่อมฉันไม่ได้ขอนะแหวนวงนี้เสด็จพี่เห็นมาว่าเป็นคนสวมให้หม่อมฉันเองแล้วเสด็จพ่อจะมาขอคืนง่ายๆไม่มีทางไหมคะ
เอาอย่างนี้ แหวนวงนี้นะพ่อจำได้ตอนแต่งกับพี่สังเมียนะ ซื้อมาประมาณ เจ็ดร้อยกว่าล้าน เดี๋ยวพ่อสั่งให้ใหม่นะลูกเอาหนึ่งหมื่นล้านเลยลูกเรือยอชต์ลำหนึ่งเครื่องบินส่วนตัวลำหนึ่งพ่อซื้อให้
ไม่ไหมคะคนอย่างกันนิกาเงินซื้อไม่ได้ไหมคะแหวนวงนี้มันเป็นค่าควรมือเสด็จพี่มอบให้หม่อมฉันอยากจะเก็บไว้อย่างไรก็ไม่ให้
ให้ไม่ให้
ไม่ให้
ให้ไหม
ไม่ให้
ชิน
อะไรกัน อะไร
ฮะ
เห็นอีกแล้วอะไรอ่ะ
เอาอย่างนี้นะ มึงไปเอาแหวนมั่นมาคืนกูจะทำยังไงก็ได้แล้วแต่มึงถ้าทำสำเร็จ เดี๋ยวไม่รางวัลให้
เท่าไหร่ รางวัล
เออนะ
ให้สักงานที่มีมั้งไหมโอ้โหจะให้เรือยอชต์เรือบินส่วนตัวไอ้ยิบหายรถยังไม่ออกจากอู่เลยเฮีย